โอ้โห นี่ทุกคนอีกดอกหนึ่งตั้งอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ อุ้ยสวยงามมากเลย เอานู่นดอกหนึ่งนู่นค่ะ ดูสิ สวยงาม นี่นะคะ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวไปดูอีกดอกหนึ่ง มันก็ออกแบบเนี้ยเนาะ ห่างๆหน่อยอะ นี่นะคะ นี่ จริง อ้าวหัก โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินหาต่อก่อนนะ มีเปล่าแถวเนี้ย สวยงาม สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเห็ดเหลืองกันที่เราเหลือไว้ครั้งที่แล้ว เมื่อกี้ไปส่องตรงที่เหลือไว้เยอะๆเกลี้ยงจ้ะ มีคนมาเก็บไปแล้วนะคะ เราก็จะมาหาที่ใหม่ไปเรื่อยๆ แต่คือแบบดอกอะกำลังได้เลย นู่น ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวไป นี่ ขวา นี่จ้ะ นั่งปุ๊บยุงก็มา โอ้ย เกินไป เกินไปเนอะ อ๋อ พอนั่งแล้วก็เห็ดก็โผล่ขึ้นมานู่นอยู่ตรงข้าม นี่ เหมือนเดิมนะคะ บีไม่ได้ตัดเนาะ ก็หยิบลงตะกร้าไปเลย นี่ นู่นข้างหน้านู่น โอ้โห เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ เดี๋ยว เอาฝั่งนี้ก่อนไหม อุ้ย อุ้ย เกือบเหยียบ ดู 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 ใบไม้ แล้วบีเห็นเสี้ยวมันดู เนี่ยจ้า นี่ โอ้โห เดี๋ยว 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 โอ้โห สวยงาม นู่น เห็นไหม เยอะอยู่ นี่เอาตรงนี้ก่อน ทุกคนตอนนี้เอากล้องลงไม่ได้เนาะ ติดต้นบลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยว นี่ อุ้ย ดอกกำลังดีเลย กำลังพอดีเป๊ะ นี่นะคะ เนี่ยมันแห้งไปแล้วก็ฝนเพิ่งตกเมื่อวานเนี่ยทุกคนดู อันนี้คือเลือดยุงนะ <laughs> โอ้ย เซ็ง อุ้ย กัดหัวกัดหางกินกลางตลอดตัว นี่ค่ะ นี่เราก็จะเก็บไปเลยเพราะว่า คนเริ่มจะรู้แล้ว ว่าตรงนี้เป็นที่ลับของบี นี่นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวนะ ดอกเบ้อเร่อ <laughs> มีคนบอกว่าเอ็นดูการเป่ายุง เออทุกคน ไม่ไหวจริงๆมันต้องเป่า ดูกำลังออกดูเพียบเลย นี่ดูโอ้โห เพียบดูนู่นนะคะ นู่นนู่นใช่หมดเลยแต่ว่าเราจะเอานู่น อุ๊ปส์นี่แล้วก็ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่ นู่น ไป อุ๊บ โอ้ นี่ นี่ค่ะ เหมือนแบบเห็ดมันกำลังโผล่โผล่โผล่ทุกคนคือแบบอ้าวน้ำมากับโผล่ออกเยอะ พอโผล่ปุ๊บ ฝนไม่ตกแห้งซีดจ้ะ เกือบเหี่ยวแล้วก็ดูขานิดเดียว แต่จะบอกว่าดอกนี้ perfect นี่ค่ะนี่โอ้ยสวยงามดูทุกคน เหลืองสวยๆนี่แล้วก็เอานี่ไงมันแอบนี่ แอบอยู่นี่นี่เห็นไหม นี่แล้วก็อันนี้ไม่รู้โดนใครเตะไม่รู้ หรือว่าตัวเองเตะครั้งที่แล้วก็ไม่รู้ นี่ค่ะแล้วก็ นี่ อุ้ยดูสิสวยงาม นี่ ตอนนี้ยุงเต็มหลังเลยโอ้ย ขออภัยนะคะบางคนบอกให้บีเอาธูปใช่ไหม ธูปปัก ตะกร้าทุกคน เวลาบีวางตะกร้ามันก็จะโดนต้นไม้โดนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง เออมันก็เนาะหลายอย่างเนาะ <laughs> โอ้เก็บลำบาก ก็เก็บแบบนี้ต่อไป นี่ไงตรงอุ้ยอุ้ยขออภัยค่ะนี่ไงตรงที่บอกอ่ะนี่เห็นไหม สวยงาม นี่ วันนี้บีเลือกบลูเบอร์รี่เสร็จเนาะก็เลยโอ้เสร็จบ่าย 3นี่ออกมาบ่าย 3กว่าๆแล้วเนี่ย โอ้โหตรงนี้ไม่ไหวออกออก โอ้ดู ตรงเนี้ยมีคนมาเก็บไปแล้ว เราก็เลือกดอกใหญ่ดูค่ะกำลังขึ้น ดูสิ เห็ด ดอกเบ้อเร่อเลยทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้เห็ดอะไร โอ้โห เห็ดผึ้งขาลายแต่คือแบบดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะดูโอ้โห แต่ว่าก็ไม่ได้เอาเนาะมันแก่แล้วทุกคนทิ้งไว้ตรงนี้แหละไป หาเห็ดเหลืองเราอะ นี่ไงเห็ดเหลืองเราอะ นี่นะคะโอ้ยดอกซีดเซียวมากเลยอะ ดูดอกเห็ดสิ สีอะไม่ได้เลยอะโอ้ เออ แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะทุกคน ฝนจะตก ติดต่อกันหลายวันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีก็เลยออกมาวันนี้ไง มาเก็บเห็ดอันนี้ก่อน เพราะถ้าฝนตกก็ไม่ได้ออก เปียกจ้าดูดูดอกนี้สวย เดี๋ยวดูนะ โอ้ นี่ดู ฮะ นู่นกลุ่มหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อนจะไปกลุ่มนั้นเดี๋ยวเห็นแบบนี้ ใช่จริงด้วยนี่ดู โอ้ สอง สวยงาม นี้เลย เก็บเลยจ้ะ สวยงามเนาะ แล้วก็อันนี้ นี่ โอเค บาย เดี๋ยวนะ อันนั้นคือเห็ดอะไรเดี๋ยว ลุกขึ้นมา เฮ้ย เห็ดผึ้งหวาน อุ้ยทุกคนมาช้าไปหน่อย นี่ เห็ดผึ้ง อุ้ยแข็งด้วยอ่ะ โอ้ แต่ว่า เฮ้ย แต่ว่าโอเค เฮ้ย ยังอ่อนอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวจะค่อยไปตัดให้ดูนะ เนี่ย ดูเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนแรกบีก็นึกว่าเออมันไปละ ยังอ่อนอยู่เลยทุกคน เดี๋ยวไปตัดกันค่ะ แต่ว่านู่น เห็ดเหลืองอะ โอ้ย ตรงนี้ได้เลย ดูค่ะ ที่บีเหลือไว้อะดู ไม่ใช่หรอก อันนี้มองไม่เห็นตั้งแต่ตอนแรก <laughs> ดูค่ะ สวยมาก นี่แล้วก็นี่ คือตรงเนี้ยจะอยู่ข้างในมอสหมดเลย อุ้ยสวย เนี่ยแหละ ประมาณเนี้ยแหละ เนี่ยดู ถ้ามองไม่ชัดอะถ้ามองไม่แบบว่าดีๆอะทุกคน มันก็จะไม่เห็นเลยนะ ดู อยู่ในมอสอะในมอส นี่ เก็บยังไงให้เหมือนไม่เก็บดู บีไม่ชอบเปิดมอสออกมา เพราะว่าเดี๋ยวมันตาย โอ้ยุง เนี่ย เพราะส่วนมากเวลาเก็บเห็ดอะก็จะคือแหวกๆเฉพาะแบบดอกมันให้ดอกมันขึ้นมาได้แค่นั้นเองอะเออ ถ้าดูการสไตล์เก็บเห็ดของบีก็ แต่ว่าก็ต่างคนต่างมีสไตล์เนาะ นี่ โอ้โห ดู ไหนมีอีกปะโอ้โห ดูสิ โอ้บีมองโอ้โห ได้ไงเนี่ย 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 เดี๋ยวขอดอกนี้ก่อนนะ เดี๋ยวดู ดูทุกคน เห็นฉันไหมเอ่ย เห็นฉันไหมเอ่ย นี่ ฉันอยู่ใต้มอส ดูค่ะ เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวโอ้ยขา โอ้ย ดีงาม ดีงาม เดี๋ยวเห็ดรอบนี้นะคะ บีจะเอาไปให้พี่สาวพี่ติ๊ก เออ เพราะเดี๋ยวจะเอาบลูเบอร์รี่ไปส่งเขาเขาสั่ง2ถังทุกคน เมื่อกี้อุตส่าห์พยายามโทรหา ไม่รับสายไม่รู้อยู่ไหน นี่ค่ะกำลังพอดีเลย นู่น แล้วก็นี่ เนี่ยต้องดูดีๆ โอ้ย ไอ้ที่มันเป่าไม่ได้ก็อยู่ตรงตาตรงคิ้วนั่นแหละทุกคน ใต้มอสอะคงจะอีกเยอะเลยเชื่อไหม แต่ว่ามองไม่เห็น แต่ที่แน่ๆแล้วก็นี่ เอาที่เห็น ตรงนี้แหละที่บีเก็บมันๆน่ะดู นู่น ที่บีเก็บมันๆที่มันเยอะๆอะ ปีนั้นน่ะเหลืองแบบเหลืองแบบอ๋อยเลยอะ แต่ปีเนี้ย ขาวซีดเลยจ้า <laughs> ขาวซีดเลยแม่ดูสวยงาม นู่นอีกเพียบเลย เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน นี่เอาพร้อมหลุดเลยเมื่อกี้ นี่ ขวาขวาขวา ดูสิจ๊ะโอ้ยสวยงาม โอ้โห ยุง เป็นล้านเอาจริง ป่าเนี้ยยุงเยอะสุดแล้ว ไปเก็บบลูเบอร์รี่นะทุกคน ไม่มียุงสักตัวเลยเชื่อไหม ไม่มีเลยอ่ะ อุ้ยเห็ดผึ้งหวาน อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ ดู โอ้ย ป่าไปเก็บบลูเบอร์รี่กำลังจะบอกไม่มียุงสักแอะเลย เก็บสบายมาก แต่พอมาเก็บเห็ด เดินเข้าป่าเท่านั้นแหละ อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เห็ดเหลืองอะดูเต็มเลย นี่คือเห็ดเหลืองทั้งหมดเลยนะทุกคน ดูค่ะ อุ้ย อุ้ย ขออภัยค่ะ อุ้ย อุ้ย อย่าสิจ๊ะ ลูกพี่ เห็นกันไหมเนี่ยทุกคน โอ้ย นี่ก็พยายามจะ รีบจ้องแต่เห็ด โอ้ย คลิปไหนไม่ได้ บ่นเรื่องยุงเนี่ย โอ้ย ดูสิเต็มเลยอะ ได้ยินเสียงก็คงจะรู้ นี่ดูสิเต็มเลย ไม่เอาหรอกไป แต่จะเอาอันนี้กำลังพอดีเลย อุ้ยดูสิ เต็มเลยอะเล็กๆอะเอานี่ไงได้ ดูข้างหน้า อุ้ยตรงเนี้ยไม่เอาแล้วพอละนู่นเดี๋ยวจะไปเอาตรงนู้น แต่ดูเห็ดผึ้งหวานทุกคนดู โอ้โห ไปละ ไปละไม่เอา นี่ เอาเห็ดเหลือง อุ้ย โอ้ยดีมาก ดีดีดี กำลังพอดีไปเลยอ่ะ นี่ จ้ะ อ้าวนุ่นข้ามมาได้ไงนุ่น ดอกหนึ่งอะ ดอกนี้ข้ามมาได้ไง เอาไม่สิ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่สอง อุ้ยดูขาสิ อุ้ยขาเห็ด ใหญ่กว่ามือบีอีกนะใหญ่กว่านิ้วอะไป นี่เราก็หันซ้ายมาเอากลุ่มนี้ดู โอ้โห โอ้ย เนี่ยจ้ะ โอ้ยเห็ดซีดอะ เห็ดซีดนู่น ดูสิจ้า สวยงาม ไป ดูนี่มาหลบอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่อะดู ขาเบลเลอร์เลย อันนี้ก็กำลังขึ้นเนี่ย อันนี้โอเค ขาใหญ่ อันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ขาใหญ่เนี่ยขึ้นมาเลย ทุกคนดูบลูเบอร์รี่สิ ลูกเบลเลอร์เลย ฮะ ลูกใหญ่อะ ไปไปโอ้ยนี่ กลุ่มเดิม กลุ่มเดิมที่วันนั้นเก็บไปแล้วเหลือ มันก็โตขึ้นขนาดนี้แล้วอะ นี่ นี่ โอ้ โอ้โหดู ไม่แตกไปงี้แล้วลูกพี่ นี่ บีอาจจะเตะเองหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เป็นอะไรที่มองยากมาก เห็นประเทศนอร์เวย์ทุกคนปีเนี้ย เห็ดผึ้งหวานอะโอ้โห ตั้งแต่ไก่โหเลยแล้วก็แบบเยอะมาก บีเลยอยากไปเที่ยวอุ้ยดูสิข้างในอะดู อยากไปเที่ยวนอร์เวย์กันเลยทีเดียว นี่ โอ้โห สวยมาก ดูขา เย่ปะ แอบเห็นนะ เนี่ย แวบๆอะอยู่อุ้ยสวย นี่มาต่อนิดนึง แม่เมื่อกี้กำลังแบบจะถ่ายให้ดู พี่สาวพี่ติ๊กโทรมา <laughs> บิวว่าเธออยู่ไหนวะเพิ่งจะถึงบ้านวะอ๋อ ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวต่างประเทศมาบีลืมสนิทเลย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาบลูเบอร์รี่มาส่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเห็ดมาให้ด้วย จริงเหรอวะ ดีใจตื่นเต้นไง เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้กินเห็ดเหลืองเลยเนาะ เดี๋ยวจะเอามาให้ เดี๋ยวจะขอกลับบ้านไปทำความสะอาดให้ บอกเนี่ยเพิ่งจะถึงบ้านกันวะ เพิ่งจะวางกระเป๋าวะโอเค ถ้างั้นก็เตรียมไปหาซื้อปลาต่อได้เลย <laughs> เขาบอกถ้าเบียวเห็ดมาให้เดี๋ยวเขาจะทำแค่ไข่ ก็คือผัดไข่ใส่เห็ดเนี่ยทุกคน เนาะผัดไข่ใส่เห็ด อันนี้นะคะ นี่บ้านพี่ติ๊กก็จะชอบมากนี่ค่ะ โอเคปะอุ้ยสวยนะเนี่ย โอ้โห ดูนี่สิ หลบมุมอีกแล้ว โอ้ยถ้าฝนตกมาเนาะ เห็ดคงจะแบบ แย่งกันขึ้นนะเอาจริง โอ้ ทุกคน สวยมากเลย ขาเขาแบบพร้อมที่จะใหญ่อ่ะ อุ้ยนี่ไงดอกหนึ่งไป นี่ไงจ๊ะ โอ้ไม่ใช่สอง นี่นะ อุ๊ปส์ โอ้โห ดูสิ ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ มันเหมือนมีตัวอะไรมากินน่ะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะเอาแค่นี้แหละ โอ้ยดูความแห้งสิ แห้งได้อีก นี่ฝนเหมือนจะตกเลยนะทุกคน ดู ดูดูดู ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เนี่ยฝนพร้อมจะตกเลยเนี่ย โอ้ตรงนี้ อันนี้แห้งคือต้องเอาเนาะ สงสารน้องเอาไปกินเถอะเนี่ย แต่คือเชื้อก็ยังอยู่ตรงเนี้ยเยอะอะ นี่เนาะ โอ้แห้ง แห้งมาก โอ้โหกำลังจะดูกระโดดข้ามคลองทุกคน ดูตรงคลองสิ ชอบขึ้นแบบนี้ดู โอ้โห สวยมาก แล้วก็ตรงนี้มันเป็นน้ำอะเนาะ มันก็เลยได้รับน้ำดูค่ะ ดูขาเห็ด ชุ่มชื้นมากเลยดู โอ้สวยงาม คลอง โอ้โห ดูตรงนี้สิ น่ารักมาก ดู อุ้ยตรงเนี้ยกำลังจะออกอีกเยอะเลยอะอีกเยอะเลยอะทุกคน เหลืองๆอะ ดูสิ อุ้ยสวย สวยงามจ้ะ นี่ แล้วก็นี่ โอ้โห ทุกคนดูสวยมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปทำความสะอาดที่บ้านกันนะคะสำหรับคลิปนี้บี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ ในคลิปถัดไปเลย